อ,อ่าโอเคนลครับนะเจมส์ครับที่หนึ่ง C R <a> O, <c <a> o> E-I-L-E อแอลเอทไอแอลเอวออ,อ,อลไครเอลจราเคจระเ S

กาดอาวัชิยําเบนเบอา <laughs> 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 ตา <die> มันอยากอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกใช่ไหมฮะปากไม่ขยับตาเสียงก็ไม่ออกนะอยากจะจัดง่าวจัดวอกไงเซมเอ็มอีแอลอแอกระต่ายปลาเซมสแอลเอสแยอไย Double R Double R EL EL Squirrel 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 Pro

L S T Flash วต่อไป14ตาละอ่านตา,าด้วยไอทีเล่นซ่อนแอบนะฮายแอบซีดนะเสียงกัางวาน T Y A เนี่ยแค่จะทะลุซอยเลยที่ไออ่านภาษาอกงกฤษ,กษโอ้โหไม่ได้เลือกไม่ได้ราว14 FA FA ST Fast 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 FA FA Fast

as as 二，查广，SL，W。<Hello>. <Hello. S 1> เอสดีสโลเอสชาสุดส l o อด s บเบิ s ยูเอสซีสโลเอสชาสุดต่อไป19 V.I.G. V I วีไอเจยอยไอ

ใหญ่สุด B I D I D J T F T B I G G B I G B G, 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 G ใหญ่สุดใหญ่สุดอ่าไหนของที่ดีไหนของใครใหญ่ของใคร ของครูปองไม่ใช่น,นะของใครใหญ่กว่าอคคของครูปองของเดิมนะของใครใหญ่ที่สุคคดของค <c oughs> รูปองถูกต้องเก่งมากไปถึงต้นแขนนะออโอเค <Okay. S 1> เราจะมาดูกัน <c oughs> ต่อไปยี่สิบสอง S M M

ของป<อ>ีโตของใครเล็กที่สนของอะไรของอีเคยวไ,<อ>ไปเถิง,ถงนิว,นว้อยอนะโอเคโคปอมโดนะต่อไปลายเย่เสือผ้าเดบิวดับเบย์ยูเอชไอเ H I C S W s H อันไหนสิ่งไหนจำไปย s i H I C S W H อันไหนสิ่งไหนยี่สิบป

ทเทาวเล็ก้อยี่สิบแปดทีเอ Ah. Uh... ไน้ย H A R H E A R E R นายสามเล่สอง a h s h O U T o u t ตะโกน h s h ยนาหอทำไมเยี่ยเรียนไม่ดูเรื่องอยส่าดก็ไม่คูปอนี่ใส่ดีนะไม่ชอบว่าเด็กนะ

ดินบะยูเอแอลเควอลคเดินตามที่บอกเคชูรับะอวัยเิ ไม่ต้องหลอก